ยเชิด
ย
เชิดห้าดาว
เออดีเอาย่างให้กูด้วยไอ้สัตว์มึงไงก็ไปเก็บของเลย
ไปก่อน
รถจะพังมึงจะกลับได้ไหมเนี่ยบ้ายังมาห่วงแดกอีกไงตัวปัญหา เขามีแต่ไก่อบโอ่งเฮีย อย่าไปอบในท้องรถซะแล้วทิ้งไปไป เอาแม่งไปแดกเลยว่ะเออไหนแม่งกระโดดมาแล้วฟ้าประทาน กินกิน ไปเก็บเก็บ
เออไปไปไป
เฮ้ย
นี่กุญแจห้องน้ำด้านล่างห้องนอนด้านบนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตามช่างเข้ามาให้ถ้าอยู่กันแบบสงบสงบ
ของของกูจะตกใจอะไรก่อนดีระหว่างบ้านเฮียนี่กับลุงแม่งรู้ได้ไงว่ากูจะอยู่กัน ลุงแม่งกะเอาคุ้มเลยมึงดูนะเนี่ยแม่งให้กูอยู่กับต๊อบสัตว์ชีวิตกูกล่าวว่ามาแคมปิ้งให้กูไปอยู่อะไรเนี่ยมึงเป็นคนที่รู้ใจเฮ้ยสุดยอดไอ้เกต นี่ถ้ามึงไม่ให้กูกูเตะไก่กระจายเลยนะเลือกเกิดทั้งหมดเพราะไอ้เฮียนี่ก็เสือกบินเข้าผ่านโผนผ่านโผนเฮ้ยกูเลยเครียด แม่งเดี๋ยวแป๊บนึง กูเดี๋ยวกูมา แม่งขาด feel เลยกูขอไปปล่อยก่อนปล่อยก่อนเดี๋ยวกูปล่อยก่อน feel ไม่มาทำหาอะไรก็ไม่พลิกรอกูแป๊บโอ้ย